ซิงเย่คิดดูแล้วเธอก็แค่ผิดเล็กน้อยเท่านั้น ดังนั้นพวกเราก็เลยตัดสินใจไม่เอาความใดๆ พยายามเข้าล่ะ หืม มีบางอย่างไม่ชอบมาพากล คนพวกนี้มองฉันเป็นเสี้ยนหนามในสายตามาตลอด แต่สุดท้ายกลับไม่ทำอะไรฉัน การคืนสภาพให้ฉันจะง่ายขนาดนี้ได้ยังไงกัน พวกนี้ต้องมีแผนอะไรแน่ ถึงจะอารมณ์เสียแต่ก็ยอมรับว่าตาแก่หนิงพูดถูก ผลของยาฉิงเฉิงเพียงพอที่จะทำให้ใครๆต้องอิจฉา ตอนนี้ฉันไม่สามารถจัดการศัตรูจำนวนมากได้ แต่ฉันก็ไม่สามารถร่วมมือกับตระกูลหนิงได้ กองทัพมีอำนาจมากเกินไป ไม่ช้าหรือเร็วก็ต้องถูกกลืนกินไม่เหลือแน่ มีบางอย่างเกิดขึ้นกับตระกูลเย่ หืม ห้างสรรพสินค้าของตระกูลเย่ถูกไฟไหม้ โรงแรมต่างๆถูกทุบทำลาย ทุกอย่างเป็นฝีมือของคนธรรมดาทั่วไป แล้วตอนนี้กำลังออกในทีวีด้วย อีหากตระกูลเย่จะทำอะไรกับเทียนซิงหงเหยียน ต้องข้ามบิดาคนนี้ก่อน ฉันก็อยู่กับหน้าตาเหมือนผีมามากกว่าสิบปี ในที่สุดฉันก็หวังจะได้ยาฉิงเฉิงเพื่อฟื้นฟูหน้าของฉัน แต่พวกเขากลับยึดมันงั้นเหรอ ยังไงฉันก็ไม่อยากอยู่แล้ว จะตายก็ไม่สน พูด <laughs> ฮ่า คิดว่าการเคลื่อนไหวแรกคือกลุ่มจำนวนคนมาก ตระกูลเย่จะต้องโกรธแน่ๆ ตอนที่ตระกูลเย่จัดการกับบริษัทเรา นายใจเย็นมาก ฉันว่านายรู้อยู่แล้วสินะ ไม่ไม่ไม่ <laughs> นี่มันเหนือความคาดหมายกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีก <laughs> เดิมทีฉันคิดว่าจะเป็นสีตระกูลใหญ่จะต้องจัดการตระกูลเย่เพื่อผลประโยชน์ แต่ฉันคิดไม่ถึงคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ไม่รู้ว่าตระกูลเย่จะทำยังไงต่อไปนะ ตระกูลเย่ พ่อผู้ที่เสียโสมขู่ว่าหากเรายังทำกับเทียนซิงหงเหยียนแล้วก็พวกเขาจะทำรุนแรงกว่านี้ อืม ไอ้พวกเวรนั่นกล้าขู่ตระกูลเย่งั้นเหรอ คิดว่าตระกูลเย่จะกลัวเหรอ การวางเพลิงถือว่าผิดกฎหมาย ตำรวจกำลังทำอะไรกันอยู่ โทรหาสวีเหยียนฮั่วให้เขาจับผู้วางเพลิงทำลายทรัพย์สินทั้งหมด แต่ว่าพ่อตงเซิงไม่ใช่เมืองเล็กๆ มีผู้คนมากมาย แล้วก็มีผู้เสียโสมอยู่ไม่น้อย มีผู้ขี้เหร่หลายคนอยากสวยด้วยยาฉิงเฉิง ตอนนี้ผมกังวลว่า ฉันรู้ว่าแกจะพูดอะไร แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ต้องทำให้ถึงที่สุด คำขู่ของคนบ้าไม่กี่คนตระกูลเย่ไม่กลัวหรอก ในความเป็นจริง ความบ้าคลั่งของผู้เสียโสมนั้นเกินความคาดหมายของตระกูลเย่ พวกเขามีใบหน้ายับเยินที่ต้องทุกข์ทรมานต่อการเปิดเผยต่อหน้าผู้คน แค่เดินบนถนนก็ทำให้เด็กๆกลัวจนร้องไห้ พวกเขานั้นหมดกำลังใจในการใช้ชีวิตไปแล้ว การปรากฏของยาชิงเซิงทำให้พวกเขามีหวัง ตระกูลเย่ต้องการจะทำร้ายมัน สิ่งนี้ทำให้พวกเขาโกรธมาก ดังนั้นพวกเขาจึงเตรียมใจเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้ว เตรียมใจที่จะเข้าคุก นายไม่เห็นพวกเขาถูกจับหรอ ไม่มีความเสียใจในสายตานายเลยหรือไง คนแบบนี้ร้ายกาจเสียจริง พูดมา นายวางแผนไว้ทั้งหมดหรอ แล้วนายรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ ฉันรู้ความต้อง ฉันอยากรู้จะต้องการพาดหัวข่าว ฉันคิดว่ามีความสุขมันสุดยอด มีความเข้มแข็งของผู้คน ดูถูกไม่ได้จริงๆ ตระกูลเย่สมควรได้รับมัน คำพูดแบบนี้ไม่เหมาะสมสำหรับข่าวนะ นายมีอย่างอื่นที่จะพูดอีกแล้วหรอ มีสิ คุณนักข่าวหวางช่วยเขียนให้ผมที ทุกคนที่โดนจับ บริษัทเราจะให้สิทธิพิเศษลดให้ครึ่งราคา ว่าไงนะ นายอย่าพูดอะไรที่เป็นการสนับสนุนคนพวกนั้นสิ ถึงว่านายจะไม่ได้เป็นต้นเหตุก่อความวุ่นวายในครั้งนี้ แต่แบบนี้นายจะถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้บงการนะ ฉันก็แค่อยากทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตยิ่งใหญ่ยิ่งดี คำพูดของเย่อูเทียนที่ถูกเผยแพร่ ผู้เสียโสมทุกคนเหมือนได้รับแรงจูงใจบ้าคลั่งยิ่งกว่าเดิม ผู้เสียโสมจำนวนมาก โดยเฉพาะผู้ที่มาจากที่อื่นต่างก็ทุบทำลายกิจการของตระกูลเย่ ในเวลาเพียงสองวัน มีการจับกุมผู้เสียโสมกว่าสามร้อยคน ถึงอย่างนั้นก็ยังมีผู้เสียโสมกระทำมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากการลอบวางเพลิงพวกเขาไม่ได้หลบหนีไปไหน เพียงแค่ยืนรอให้ถูกจับเพื่อแสดงแนวคิด ไอ้พวก ไอ้พวกบ้า เราเสียเงินไปเท่าไหร่ สองพันล้าน เราเสียเงินไปเกือบสองพันล้าน แม้ถึงมันจะไม่ได้เข้าเนื้อเรา แต่ก็ไม่ควรที่จะเสียเงินแบบนี้ เสียเงินมากเกินไปได้ยังไงกัน มีแค่ไม่กี่ร้อยคนทำลายกิจการของเราแล้วจะเสียถึงสองพันล้านได้ยังไง พ่อไม่เข้าใจ แค่พวกเสียโสมเดินเข้ามาในห้างของเราก็สามารถทำให้เด็กร้องไห้ได้ พวกเขาน่ากลัวมาก แม้แต่ผู้ใหญ่ก็ยังตัวสั่น ตอนนี้ยังไม่กล้ามาที่ห้างของเราเลยสักคน ไม่มีใครมาใช้บริการโรงแรมกับห้างสรรพสินค้า ดังนั้นทุกวันเลยสูญเสียรายได้ไปอย่างสูญเปล่า พ่อเลิกเล่นงานเย่อูเทียนไม่ดีกว่าหรอ ใช่ค่ะคุณปู่ ตอนนี้ในเน็ตกำลังพูดกันไปทั่วเลยว่าตระกูลเรานั้นตัดหางของผู้อื่นเพื่อเงิน เลิกยุ่งกับพี่ชายดีกว่าไหมคะ เฮ้ย พอแค่นี้ดีกว่า พอแค่นี้แล้วเงินที่เสียไปล่ะ ตอนนี้เงินไม่พอ ตระกูลเย่ยังเสียหน้าอีกด้วย ผลกระทบของเรื่องนี้มันเลวร้ายเกินไป ก็อย่างที่ฉันพูด เราทำได้แค่ความสูญเสียในครั้งนี้ อี เยี่ยหลางเตรียมการไปถึงไหนแล้ว ทุกอย่างพร้อมแล้ว แต่ว่าเราจะทำอย่างนั้นจริงๆหรอ มันคือการฆาตกรนะ เย่อู่เทียนทำให้เราย่อยยับเสียทุกสิ่งทุกอย่าง ฆ่ามันพันครั้งหมื่นครั้งก็ยังไม่พอ และฉันก็ตรวจสอบมาแล้ว เย่อู่เทียนไม่มีอะไรสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ฆ่ามันไปก็ไม่มีผลอะไรตามมาหรอก ไอ้ย่า สรุปว่าไม่สามารถต้านฝูงชนได้สินะ แม้แต่ตระกูลเย่ที่เป็นขาใหญ่ในที่นี้ก็ยังต้องผวากับความโกรธของผู้คน เยี่ยมจริงๆ ดีดีดีมีความสุขก็ดี เรายังมีเรื่องสำคัญที่ต้องตัดสิน นายจะขายยาชิงเฉิงเท่าไหร่ อีกไม่นานก็ต้องจดทะเบียนแล้วนะ หนึ่งแสน หนึ่งแสนหยวน ประมาณสี่หมื่นห้าพันบาท ว่าไงนะ ยาเม็ดเดียวขายหนึ่งแสน แพงเกินไปแล้ว แพง คนพวกนั้นไปทำศัลยกรรมที่เกาหลียังยิ่งกว่านี้อีก ฉันว่ามันถูกไปซะอีก ถ้าไม่คิดถึงการตลาด ฉันตั้งราคาสามแสนหยวนด้วยซ้ำ หนึ่งแสนก็ยากที่จะเข้าไปตีตลาดระดับใหญ่ได้ หลายคนจ่ายไม่ไหว ถึงเข้าได้ง่าย ไม่ดีกว่าหรอ เรื่องนั้นฉันรู้ ดังนั้นฉันเลยจะให้ประสิทธิภาพของยาลูกกลอนอ่อนลง แบ่งออกเป็นสามประเภท ต่ำ กลาง และสูง ยาฉิงเฉิงระดับต่ำกว่ามาตรฐานขายราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้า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  ระดับกลางขายอยู่ที่ หกเก้าเก้าเก้า ส่วนระดับสูงนั้น เก้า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  อื้อหือ น่าเลือดสัสๆ ตกลงนายให้เป็นเถ้าแก่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับนาย ฉันเป็นแค่พนักงานพาร์ทไทม์ แล้ววางแผนจะทำเรื่องการผลิตเมื่อไหร่ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวฉันค่อยบอกอีกที การแถลงข่าวครั้งก่อนบวกกับความวุ่นวายที่ผู้เสียโสมได้ก่อทำให้ความนิยมของยาชิงเฉิงมาถึงจุดสูงสุด ถ้าเอาไปจดทะเบียนและขายตอนนี้ต้องขายดีแน่นอน ทำไมต้องรอด้วยล่ะ เหตุผลก็ง่ายมาก สามพยางค์ ความปลอดภัย ก็จริง ความสามารถของเราในตอนนี้ยากจะรับประกันความปลอดภัย ขบวนการผลิตและประโยชน์ของยาฉิงเฉิงเองนั้นก็มีมากเกินไป แม้แต่สี่ตระกูลใหญ่ต้องอิจฉา เราคงไม่สามารถต้านการโจมตีที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นไว้หรอก ไม่ต้องห่วงฉันสัญญาว่าจะมอบอาณาจักรธุรกิจนี้ให้เธอ ผ่อนคลายแล้ว รอเป็นประธานสาวที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกได้เลย ประธานสาวที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอะไรกัน ฉันไม่สนหรอก แค่ฉันได้ช่วยนายก็พอใจแล้ว ในตอนแรกเธอนั้นอุตส่าห์ทิ้งบริษัทใหญ่เพื่อฉัน เผชิญหน้ากับตระกูลเย่กลายเป็นคนไม่มีงาน จะให้ฉันทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ยังไง ฉันก็แค่ไม่อยากเป็นบุญคุณตระกูลเย่ ฉันไม่อยากให้ใครมายุ่งกับชีวิตของฉันก็แค่นั้น แค่นั้นเหรอ หมอนี่คิดจะ ก๊อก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  เย่อู่เทียนไปเปิดประตูเร็วเข้า เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ ฉันขอไปนอนก่อนนะ ให้ตายเถอะ พออุตส่าห์สร้างบรรยากาศมาเชียว มาช้ากว่านี้สักหน่อยไม่ได้หรือไง ใคร น้าของฉันเข้าโรงพยาบาล ช่วยไปดูเธอให้หน่อย หา น้า น่ารักไหม สวยหรือเปล่า อย่ากวนโอยนะ ช่วยไปดูเร็วเข้า ฉันจะจ่ายค่ารักษาให้เอง นี่นี่ให้ฉันเตรียมตัวก่อนสิ ปังบืน เอ้ย ขับช้าๆสิ น้าเธอไม่รักษายังไม่พอ เราสองคนต้องนอนโรงพยาบาลแน่ อย่าตะโกนสิ สกิลการขับรถของฉันดีกว่าที่นายคิดซะอีก เฮ้ย ช่างเถอะ ทำใจละกัน ก็แค่ช่วยสาวน้อยคนนี้เอง ยังไงซะเมื่อสองสามวันก่อน เธอก็เป็นคนช่วยเรา โคม เอียด หนี บัดซบ รถคันนั้นมันตั้งใจชนเราสัสๆ เร็วเหยียบเร็วเข้า ฉันก็เหยียบอยู่เนี่ย เกิดอะไรขึ้นทำไมต้องมาชนพวกเรา ฉันจะได้จะรู้ได้ไงคู่อริเธอหรือเปล่า คิดว่าฉันเหมือนนายที่มีคู่อริอยู่ทุกที่หรือไงฮะ ถึงหวังฟานซื่อจะชอบอวดฉลาดแต่เธอก็ไม่ใช่คนประเภทที่จะก่อปัญหาอะไร อีกฝ่ายมันเล็งฉันจริงดิ หรือว่าแค่คนเมาแล้วขับ เชี่ย เอี้ยโคม อีเวรเอ๋ย คว่ำแบบนี้ฉันได้ตายแน่ หวังฟานซื่อเธอเป็นอะไรหรือเปล่า แก คึก เอ้ย ตึง ตึง รีบเปิดสิวะ ประตูติด ถีบยังไงก็ไม่เปิด เอียด เฮ้ย แย่ละสายไปแล้ว โคม ฟึบ <laughs> แอบ เฮ้ย ทำไงกันดี นี่มันเป็นเรื่องแล้ว อย่าตื่นตูมไป เวลาแบบนี้ยิ่งเราควรต้องใจเย็นเอาไว้ ร้อนรนไปก็ไม่ช่วยอะไร ทำตัวให้วุ่นซะเปล่า เราจะเป็นฝ่ายสูญเสียซะเอง ไอ้เวรนั่นมันจัดการแค่เย่อู่เทียนเท่านั้น ทำไมต้องลากลูกสาวของผู้นำสูงสุดของตงสือมาเกี่ยวข้องด้วย พวกเราจบแล้ว จบแล้ว เยี่ยหลางอยู่ไหน มีวิธีติดต่อเขาได้ไหม เขาปิดมือถือเอาไว้แล้วก็ไม่เจอเขาเลย นายต้องการจะ เราจะทำกันอย่างลับๆ ไม่มีอะไรสาวมาถึงเรา ถ้าจะมีก็มีแค่ทางเดียว จริงด้วยต้องมีแพะรับบาป แต่เยี่ยหลางมาจากเขตสงครามนะ เราจะจัดการเขาได้งั้นเหรอ ใครสอนให้นายใช้แต่กำลัง นายต้องหัดใช้สมองบ้าง เฮ้ย ฉันอยู่ที่ไหน นายตื่นแล้ว ในที่สุดนายก็ตื่น ที่นี่โรงพยาบาล ฉันหลับไปนานเท่าไหร่ หวังฟานซื่ออยู่ไหน เธอเป็นยังไงบ้าง ผ่านมาสองวันแล้ว ตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุ เธอนั้นอาการสาหัสกว่านาย เธอขาหัก มันเกิดขึ้นอย่างกะทันหัน สถานการณ์แย่มากตอนที่พวกเรามาถึง โชคดีที่นายปกป้องศีรษะของเธอเอาไว้ตอนที่เกิดเหตุอุบัติเหตุ ไม่อย่างนั้นเธอตกอยู่ในอันตรายแน่ ไม่ต้องห่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฉันฆาตกรจะต้องถูกจับในไม่ช้า การตรวจสอบในตอนนี้ระบุผู้ต้องสงสัยเบื้องต้นได้แล้ว ลากลูกสาวของผู้นำอันดับหนึ่งของตงเฉิงเข้ามาเอี่ยวด้วย นี่มันวอนหาที่ตายชัดๆ เกรงว่าคนร้ายคงสติไม่ดี ขอบคุณนะ ช่วยพาฉันไปดูหวังฟานซื่อทีสิ เยี่ยม ในที่สุดนายก็มาหาฉันสักที จื้อจื้อ ยังไม่ทันได้ดูอาการเธอ อาการของป้าเธอ เราสองคนก็ดันกลายเป็นคนไข้ซะก่อน คราวก่อนก็โดนยิงปืนใส่ คราวนี้ก็ยังเกิดอุบัติเหตุอีก ทางรถยนต์อีก ทำยังไง ฉันอยู่กับนายต้องโดนไล่ล่าตลอดตลอดยะ ไม่เสียอารมณ์เลยเสียจริง คุณหวางสุดสวยโมโหอะไรฉันขนาดนั้นล่ะ ฉันไม่ได้จะโทษเธอเลยนะ เธอกลับโทษฉัน บางทีอาจจะเป็นศัตรูของเธอก็ได้ ช่วยฉันด้วย พวกเขาบอกว่าฉันต้องนอนโรงพยาบาลตั้งหนึ่งเดือนเชียวนะ นายนอกข่าวนอก มีข่าวมากมาย ฉันรอฉันอยู่ ฉันจะบ้าตายอยู่แล้ว นายช่วยรักษาให้ฉันหายที ตกลงนะ แน่นอน ตราบใดที่เธอพูดว่าใครหล่อที่สุดและแข็งแกร่งที่สุดในโลก ฉันจะช่วยเธอเอง นายไงล่ะ นายคือคนที่หล่อที่สุดในโลก นายหล่อและก็แข็งแกร่งที่สุดในโลก นับวันหน้าเธอเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆเลยนะ ฉันเรียนรู้มาจากนายไงล่ะ ฉันไม่อยากพูดแบบนั้นแล้วจะอ้วก รีบรักษาฉันเร็วเข้าเลย เจ้าบ้าเจ็บขนาดนี้ยังแกคนอื่นได้อีก เย่อู่เทียนได้ยินว่านายตายแล้ว นายตื่นแล้ว อาการเป็นยังไงบ้าง ยังเจ็บอยู่หรือเปล่า อุ่นแล้วสิ เออ คือ เดี๋ยวก่อน เธอคิดว่าฉันทำไม เดี๋ยวสิคิดอะไรน่ะ เย่อู่เทียนซื่อสัตย์และตรงไปตรงมา ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆ หัวหน้าช้าง ขอบคุณที่เป็นห่วงอาการของฉัน เริ่มฟื้นตัวดีแล้วล่ะ แล้วก็หัวหน้าฉางเจอตัวฆาตกรหรือยัง ยังไม่เจอแต่มั่นใจได้คุณเย่เราจะจัดการตัวฆาตกรให้เร็วที่สุด ปกติเจ้าหมอนี่ทำตัวกระล่อนใส่ฉันต่อหน้าเฉิงเขอซินไม่กล้าเรียกฉันว่าเบบีแล้วหรอ ขอบคุณสำหรับความพยายามหัวหน้าฉาง ฉันเชื่อว่าคุณต้องจับตัวฆาตกรได้แน่นอน ไม่สนใจเจ้าหมอนี่แล้ว ตอนนี้ลูกสาวท่านผู้นำประสบอุบัติเหตุฉันตกอยู่ภายใต้ความกดดันมหาศาล เย่อูเทียน พวกเราต้องการความช่วยเหลือจากนาย นายจำหน้าตาของฆาตกรได้ไหม อุบัติเหตุทางรถยนต์ ไม่ได้เย่อูเทียนปกป้องไว้ หวังฟานซื่อก็คงจะเจ็บหนักกว่านี้แน่ เจ้าหมอนี่ก็ยังพอเป็นผู้ชายที่ดีอยู่บ้างนะ ตอนนั้นฉันเห็นมันแค่สวมหมวกแก๊ปแล้วก็แว่นกันแดดเท่านั้น ฉันสาบาน ฉันเดาว่าเบาะแสนี้คงจะไม่พอ คุณน้องที่แสนดี เธอโอเคหรือเปล่า แย่ละ ทำไมปีศาจซื่อถูถึงมาที่นี่ได้ล่ะ ยังไม่สามารถยืนได้ อย่างน้อยขาทั้งสองข้างก็ไม่เป็นอะไรมาก หัวได้รับอาการบาดเจ็บ โดยรวมอาการก็น่าจะไม่สาหัส เจ้าหมอนี่ยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงกี่คนกันเนี่ย คุณน้องที่แสนดี มีอะไรอยากให้พี่สาวทำให้เธอสบายตัวไหมจ๊ะ เอ้ย ฮึ คุณซื่อถูขอบคุณที่เป็นห่วง เย่อูเทียน คุณเฉิงคิดไปไกลแล้ว เย่อูเทียนคือน้องชายของฉัน พี่สาวเป็นห่วงน้องชาย คิดจะซาบซึ้งอย่างนั้นเลยเหรอว่ายังไงล่ะ ว่าไง เออ แฮ่ ๆ พี่สาวเป็นห่วงน้องชายเป็นเรื่องปกติ เธอมาทำอะไรที่นี่ เกินไปแล้วนะหัวหน้าสาง ถ้าฉันจะมาเยี่ยมฉันต้องบอกก่อนเหรอ เนื่องจากสำนักงานรักษาความปลอดภัยของเธอมีความสามารถ เธอจึงเจอตัวฆาตกรหรือยังล่ะ ยังหาไม่เจอ ลุงหลี่คะ เสี่ยวเหวยนะคะ เย่อูเทียนเป็นเพื่อนกับหนู หนูหวังว่าลุงหลี่จะสามารถจับตัวฆาตกรและปิดคดีได้โดยเร็วที่สุดนะคะ แซ่หลี่หรือว่าหัวหน้าของผู้อำนวยการสวี น่าเกลียด ไม่ใช่นะคะ ลุงหลี่อย่าพูดอะไรไร้สาระสิคะ เราเป็นแค่เพื่อนกัน ยังไม่ไปถึงขั้นนั้นเลยค่ะ ปีศาจซื่อถู ทำให้เรื่องมันวุ่นวายเกินไปแล้ว เจ้าโรคจิต ได้ยินว่านายตื่นแล้ว เป็นยังไงบ้าง ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า เฮ้ย คุณหนิง อย่าเพิ่งอ้าปากพูดอะไรเรื่อยเปื่อยนะ ช่วยไว้หน้าฉันสักหน่อยจะได้ไหม ขอบคุณชายชราที่ฝากมาเยี่ยม เอาไว้เดี๋ยวฉันไปหาภายหลัง เวรเถอะปัญหามาอีกแล้ว ทำไมปู่ต้องให้ฉันมาด้วย ฉันจะมาเองไม่ได้หรอ หา เธอไม่ได้เกลียดฉันหรือไง ผู้หญิงคนนี้ต้องการอะไร คิดว่าฉันวุ่นวายไม่พออีกเหรอ เมื่อก่อนก็เกลียด แต่ตอนนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน นายไม่ได้พูดว่านายต้องการให้ฉันเป็นภรรยาของนายหรือไง ฉันเป็นแบบนี้ก็เพราะนาย เอ๋ จะบ้าตาย เอาจริงดิ ฉันเคยพูดแบบนั้นเมื่อไหร่ เออ ที่จริงเรื่องมันซับซ้อนนะนะ นาย นี่นายไล่จีบเธอจริงๆเหรอ ฮิ ขยะจริงๆ นี่น้องชายเจ้าชู้เสียจริง เฮ้อ สมกับเป็นนายดีนี่ มันซวยแล้ว อะจริงสิ เจ้าโรคจิต ปู่ของฉันบอกว่ากองทัพเข้ามาแทรกแซงเรื่องนี้แล้ว นายต้องการอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ฉันพูดอะไรผิดไปหรือเปล่า กองทัพ เรื่องความปลอดภัยส่วนตัวแบบนี้ปล่อยให้กองทัพจัดการ ฆาตกรคนนั้นโชคร้ายที่ไปทำร้ายสองคนที่ไม่ควรทำร้าย เป็นเรื่องที่สวยมาก ฉันคงได้ไม่โดนอะไรอีกแล้วสินะ ฝากขอบคุณ สายสลาหนิงละกัน ปึ๊บ งานเข้าอีกแล้ว อุตส่าห์จบเรื่องแบบเนียนๆ ทำไมโอหยางชิงเย่ถึงมาที่นี่กัน ผู้หญิงพวกนี้คงไม่ได้นัดกันมารุมระกำฉันใช่ไหม อึก